CEO ตัวแม่คุณเมย์พิชญ์นรีจัดงานสุดปัง 2024 AFFILIATE UNLOCKED Deal U พร้อมด้วย 4 พรีเซนเตอร์ Cal S และ partner จากแบรนด์ดังหลากหลายสินค้าในเครือพันธมิตร สมกับเป็นนักธุรกิจสาว CEO อันดับต้นๆในวงการแบรนด์ออนไลน์ของประเทศสำหรับเมย์ พรีมายา รับประกันความปังกับการจัดงาน 2024 AFFILIATE UNLOCKED พรีมายา เปิดตัวระบบ Deal U Affiliate ที่รองรับการขายทุกแพลตฟอร์ม มาพร้อมกับ 4 ซุปตาร์คนดังพรีเซนเตอร์เครื่องดื่มดูแลสุขภาพ Cal S อาร์ตพศุตม์ ติช่ากันติชา ณัฐเทพหัสดิน และกระแตศุภักษรที่มาสร้างสีสันภายในงาน ณ โรงแรมคอนราดกรุงเทพค่ะ งานนี้ทางคุณเมย์ CEO พรีมายาขอคว้าโอกาสให้กับทุกๆคน ได้เข้าใจถึงโลกออนไลน์ยุคใหม่ และเข้าใจถึงการตลาดที่ไม่หยุดนิ่งกับระบบ Affiliate ที่กำลังมาแรงที่สุด นอกจากนี้ทางคุณเมย์พรีมายายังได้สร้างแอปพลิเคชันอย่าง Deal U ที่จะมารองรับการขายแบบระบบ Affiliate ในทุกแพลตฟอร์ม พร้อมเปิดตัว partner พันธมิตรนักธุรกิจคนดังของชาวกัมพูชา อย่างคุณโมโจ partner ที่ทำธุรกิจร่วมกัน นอกจากนี้ยังมี partner ครอบครัวคนดังอย่างแม่จุนกัสมา และคุณเปิ้ลนาคอนที่นำแบรนด์สินค้าเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้อีกด้วยค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็ได้จัดงานจริงๆจัดงานแบรนด์ของแบรนด์พรีมายาเนี่ยค่ะวันนี้เราก็ได้ปรับตัวเนาะปกติเมย์ก็เป็นเจ้าของแบรนด์พรีมายาใช่ไหมคะในการทำออนไลน์มาซึ่งเราก็ได้รับผลกระทบจากการที่ออนไลน์มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยเราก็เลยโอเคงั้นเราสร้างห้างสรรพสินค้าออนไลน์มาแล้วกันก็คือระบบ
จ้ะ
New U ถามว่าระบบเนี้ยจะมีอะไรในนี้บ้างเราก็เลยได้คัดเลือกสินค้าที่น่าเชื่อถือเข้ามามีการเปิดตัวแบรนด์อื่นๆมากมายแล้วก็หนึ่งในนั้นนะคะที่อยู่ใน New U ก็คือ Cal S ซึ่ง Cal S นะคะเป็น Product ที่เป็นถ้าให้ตอบว่า อะไรบ้างที่เมย์ภูมิใจในชีวิตนี้นั่นก็คือโปรเจกต์นี้เพราะว่าเมย์ได้ทำสินค้าที่ดีออกมาให้เข้าถึงสู่มือผู้บริโภคอย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่ๆมาช่วยเป็นกระบอกเสียงในการบอกต่อสินค้าตัวนี้ให้ถึงมือลูกค้ามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่ยังจะตั้งใจทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิจกรรมเยอะแยะมากมายวันนี้แบบการตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆตอนนี้ก็ถือว่าดีเกินคาดค่ะก็อย่างที่บอกว่าเราอยู่ในโลกออนไลน์มา8ปี
อืม
ซึ่งเราอยู่ตั้งแต่วันที่ออนไลน์มันทำง่ายมากๆจนนี้ออนไลน์มันทำยาก วันนี้มันคือการปรับตัวของเมย์ที่เป็นฐานะแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งมันจึงเกิดงานนี้ขึ้นมา feedback มันก็เกินคาดอะค่ะมันก็เป็นแบบรอยต่อเนาะเมื่อก่อนเราทำแบรนด์พรีมายามาหลังจากนี้ทุกคนอาจจะไม่เมย์พรีมายาจะสิ้นชื่อเราก็ได้อาจจะเป็นเมย์ดิวยูแล้วก็ได้อะไรเงี้ยค่ะวันนี้เราก็ได้ผันตัวมาเป็นคนที่สร้างระบบนี้ขึ้นมานะคะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์ก็ได้ค่ะ
จ้ะแต่พี่แต่สินค้าน่ารักยังไงบ้างคะสำหรับที่เรามาวันนี้อะไร
อะไรนะคะ
ตัวดิสินค้าเรา
ค่ะของเราใช่ไหมคะ Cal S ของเราเป็นน้ำชงค่ะที่มีสี่รสชาตินะคะก็จะมี
ค่ะ
กาแฟมีโกโก้นะคะชาเย็น
ชาเขียว
ชาเขียวค่ะ
ชาเขียวช็อกโกชาไทย
อืม
ดีมันจึ้งยังไงบ้างแม่มันเลิศยังไงบ้าง
คือตัวนี้จะบอกว่ารสชาติมันอร่อยมากเลยเนาะคือเหมือนกับคนที่ชอบทานหวานแต่ว่ากลัวทานแล้วอ้วนสมมติว่าการที่เราจะไปซื้อแบบเดินทางไปซื้อแบบ
อ่า
พวกกาแฟเย็นหรือว่าอะไรที่แบบเป็นขายทั่วไปที่มันอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยพวกนั้น
คือน้ำชงเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันใส่อะไรบ้าง
ใส่อะไรบ้าง
จ้ะ
อืม
คืออ้วนแน่นอนอ่ะ
อ่า
แน่นอนอ่ะหวานหวานอร่อยอร่อยเนี่ยอ้วนแน่นอนครับ
ไม่ได้ <chuckles> คืออ้วนแน่นอน ใช่แต่ว่าตัวนี้
จ้ะ
ครับ
คือทุกอย่างที่เราใส่คือทุกอย่างที่คุณเมย์ใส่ก็คือเป็นแบบ
ครับ
เรียกว่าอะไรอ่ะไม่อ้วนทุกอย่างเป็นศูนย์แคลหมด
ไม่มีน้ำตาลนะครับไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์นะครับเพราะฉะนั้นก็คือกินได้สุขภาพ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้สึกผิดด้วย
กินได้ทุกวันใช
อ่าอย่างพี่ติช่ากับพี่อาร์ตลองด้วยตัวเองแล้วเป็นยังไงบ้าง
่
ครับของผมก็เป็นกาแฟฮะตอนนี้ใครก็ส่วนคนส่วนใหญ่ที่แบบโตๆแล้วเราก็จะกินกาแฟกันนะเป็นมันช่วยแบบเรื่องเกี่ยวกับenergy
ใช่ จ้ะ อืม
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็จะมีแบบเวลาเราอายุเยอะๆแล้วเราก็ต้องมีแบบสิ่งที่ต้องกินอยู่แล้วอะแต่ใน Cal S ที่ผมเนี่ยมันจะมีแบบไคโตซานมีกระบองเพชรมี L-Carnitine ซึ่งมันช่วยระบบเผาผลาญแล้วก็ดูดซับดูดซึมไขมันแต่ที่เรากินกาแฟที่มันแบบเป็นกาแฟธรรมดาอันนี้มันแบบหาแล้วเหลือไม่กี่บาทเองต่อซองต่อกล่องอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ลองดูฮะ
อ่า หาชาติละลูก
สำหรับตัวแทน
เออ
เดี๋ยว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 เขาพูดถึงกาแฟ
ของโมเดล อ๋อค่ะ
เออเดี๋ยว
ในฐานะโมเดลคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ฮะ
โอเค ไม่คือเราก็แบบเป็นคนติดหวาน แล้วก็ชอบกินโกโก้มากทำยังไงให้ได้กินความอร่อยของโกโก้ความกลมกล่อมตรงนั้นน่ะ
จ้ะ อ่า
แล้วเป็นแบบว่าไขมันทรานส์ศูไขมันศูนย์น้ำตาลศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องแบบว่าเป็น Cal S ค่ะ ก็รู้สึกว่ามั่นใจพอกินแล้วไม่รู้สึกผิดกินแล้วอร่อยอันเนี้ยคือชอบมากค่ะ
อิ่มนานอิ่มนานด้วย
จ้ะ อ่าคุณเมย์ฝากสักหน่อยละกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่เมย์บอกไปนะคะ วันนี้เมย์ก็ได้เปิดระบบ Deal U ถามว่าระบบเนี้ยต้องการอะไร ระบบนี้แน่นอนว่าต้องการสินค้าที่ดีที่อยู่ในระบบนี้ นั่นก็คือ
อืม
Cal S ที่เรามายืนอยู่กับพี่ๆวันนี้นะคะ
จ้ะ
ก็ยังไงก็ขอฝากตัวสินค้าแน่นอนค่ะ สิ่งที่จะพาให้สิ่งที่เมย์ยังจะต้องทำต่อไปนั่นคือการผลิตสินค้าดีๆออกไป แต่ว่าวันนี้ก็เนี่ยมีเพื่อนพี่ๆเขามาช่วยลุยช่วยบอกต่อสินค้า แล้วก็ฝากระบบนี้ไว้ด้วยอยากคนอยากจะซื้อก็มาซื้อในระบบนี้เลยลูกค้าต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ